Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ขอพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรขอพระเจ้าอวยพระพรขอพระเจ้าอวยพระพร ขอพระเจ้าอวยพระพร ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ลูกขอบคุณค่ะ
อ่าตบมืออีกครั้งหนึ่
ขอบคุณค่ะ
ง
Und jetzt, und jetzt,
โอ้
oh,
อ่าเอามีดมาให้ป้ายุ้ยตัด
und jetzt können die,
แล้วก็เด็กๆไปนั่งรอเดี๋ยว
die Kinder Kuchen essen, hä?
ได้กินเค้กนั่งรอนั่ง
Juri?
ได้กินเค้กใช่ไหมคะ
รอเดี๋ยวไม่ได้กินนะคะ
Hä? Jetzt können die Kinder Kuchen essen.
ค่ะ ขอบคุณนะคะน้องๆ ขอบคุณอ่าเป็นลูกก็ได้เนาะ ขอบคุณค่ะลูกๆอ่าป้าป้าขอบคุณมากสำหรับของขวัญวันเกิด เป็นของขวัญจากพระบิดาประทานให้ให้ให้ป้ายุ้ยจริงๆ แล้วป้ายุ้ยคิดว่าพระพรอันนี้ที่หนูให้ป้ายุ้ยมาป้ายุ้ยขอส่งคืนให้กับลูกๆทุกคนนะป้ายุ้ยขอให้พระพรของหนูเป็นจริงบ้านหลังใหม่เสร็จเร็วยิ่งขึ้น <laughs> และป้ายุ้ยจะเป็นแรงอีกทีหนึ่งที่อยู่ที่นู่นนะ
เอเม แม่ ค่ะ เอเม
นะลูก ให้ให้บ้านหลังใหม่ของเราสวยแล้วก็ทุกคนมีเตียงนอนทุกคนเลย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะลูก ขอบคุณค่ะ พระเจ้าอวยพรลูกพระเจ้าอวยพร
อ่า
อย่า
นะคะ เด็กๆไปประจำมุมก่อน
ไปประจำมุมก่อนเนาะเดี๋ยวได้กินเค้กทุกคนนะ
เดี๋ยวมานะคะเปิดพัดลมให้น้องเลยลูก
อันจี้นะ เอออันจี้อยากกินเค้ก
อ่าทีนี้นะคะ เดี๋ยวให้มานาเขาตัดมาตัดให้น้อง
ค่ะ มานานตัดให้น้อง
ใช่